อ่ะลุกเร็วเลยลุกเร็ว แล้วลุกก่อนลุกก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะลุก อ่ะไหน ลุกเร็ว ลุกเร็ว หนึ่งสอง ยกหัวขึ้นไหมไม่ขึ้นเลย น้องอยากลุกแล้วเหรอ อ่ะหนึ่งสองสามเอาใหม่หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไปไหนเป็นไล่ไก่เหรอ น้องอยากไปไล่ไก่น้องเห็นไก่ ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นจังเลยไหนอุ้ยอุ้ย น้องอยากไปไล่ไก่แล้วนะครับ น้องอยากไปไล่ไก่แล้วเหรอ น้องไม่อยู่แล้วครับ ไปไหน ไปไหน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ อุ้ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน จะลุกไปไหน นอน อุ๊บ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  ว้าย อุ้ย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  จะลุกไปไหน นะ จะลุกไปไหน เอ้ยแชร์ยังครับ เอ้ยแชร์ยัง เอ้ย